ลองนึกภาพตามนะคะ สนามรบที่ศัตรูเอ่อเหมือนโดนปิดหูปิดตา ระบบสื่อสารล่ม เรดาร์ใช้ไม่ได้ เครื่องบินแบบไหนกันที่ทำเรื่องแบบนี้ได้คำตอบก็คือ E A สิบแปด G Growler ค่ะ อากาศยานสงครามอิเล็กทรอนิกส์ตัวเก่งเลย
ใช่ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเจ้า Growler นี่กัน จากข้อมูลที่เรามีทั้งเรื่องที่มาที่ไป ความสามารถแล้วก็เทคโนโลยีสำคัญสำคัญของมัน ที่ทำให้มันเอ่อกลายเป็นเหมือน game changer ในสงครามสมัยใหม่ โดยเฉพาะความสามารถในการคุมสเปกตรัมแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งสำคัญมาก ๆ เลยครับในสนามรบยุคนี้
น่าสนใจมากค่ะ แล้วที่มาที่ไปมันเป็นยังไงคะ ทำไมถึงต้องสร้างเครื่องบินแบบนี้ขึ้นมา
คือเอ่อเริ่มจากกองทัพเรือสหรัฐนะครับ เขาต้องการเครื่องบินลำใหม่ มาแทนที่ E A หก B Prowler รุ่นเก่า รุ่นนั้นนี่ใช้มานานมาก ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นู่นเลยครับ มันก็เริ่มจะเก่าตามเทคโนโลยีไม่ทันแล้ว
โอ้โห นานมากจริง ๆ
ครับ ก็เลยเกิดโครงการพัฒนา Growler ขึ้นมา ประมาณปี สองพันสาม โดยเอาเครื่องบินขับไล่ เอฟ เอ สิบแปด F Super Hornet ที่มีอยู่แล้วมาเป็นพื้นฐานในการพัฒนา
อ๋อ คือไม่ได้สร้างใหม่จากศูนย์ แต่เอา Super Hornet มาดัดแปลง แบบนี้ต้องปรับโครงสร้างเยอะไหมคะ เพื่อให้รองรับระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่เพิ่มเข้ามา
มีการปรับปรุงหลายจุดเลยครับ หลักๆ ก็คือเสริมความแข็งแรงโครงสร้าง เพื่อรับน้ำหนักพวกอุปกรณ์สงครามอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ที่เพิ่มเข้ามาทำให้น้ำหนักตัวสูงสุดตอนบินขึ้นนี่เอ่อหนักกว่า Super Hornet อยู่ประมาณ สามพัน ปอนด์ได้ครับ แต่สมรรถนะการบินโดยรวมก็ยังถือว่าดีเยี่ยมอยู่
แล้วเรื่องสมรรถนะการบินอื่น ๆ ล่ะคะ อย่างความเร็ว ความคล่องตัวยังดีอยู่ไหม
ยังยอดเยี่ยมครับ ใช้เครื่องยนต์ เอฟ สี่สิบสี่ จี อี สี่ร้อยสอง ตัวเหมือน Super Hornet เลย แรงขับรวมๆนี่ สี่หมื่นสี่พัน ปอนด์ทำความเร็วสูงสุดได้ถึง Mach หนึ่งจุดหก หรือเกือบเกือบๆสองพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ว้าว เร็วมาก
ครับ และก็บินได้ไกลกว่า เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ไมล์ หรือประมาณ พันห้าร้อย กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศเลย
ความเร็วกับระยะทำการนี้สำคัญมากเลยนะคะ
ใช่ครับ ทำให้ Growler เนี่ยไม่ใช่แค่บินไปก่อกวนเฉยๆ แต่ยังสามารถคุ้มกันฝูงบินโจมตี ลึกเข้าไปในเขตศัตรูได้ ซึ่ง Prowler ตัวเก่าทำแบบนี้ได้ไม่ได้
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วในห้องนักบินเป็นยังไงบ้างคะ ทันสมัยแค่ไหน
เป็นห้องนักบินแบบ สอง ที่นั่งครับ นักบินนั่งหน้า แล้วก็มีเจ้าหน้าที่สงครามอิเล็กทรอนิกส์หรือ E W O นั่งหลัง ทั้งคู่ก็จะมีจอ แอล ซี ดี ใหญ่ ๆ คนละ สอง จอ แสดงข้อมูล แล้วก็มีระบบหมวกบินติดจอแสดงผล J H M C S ช่วยให้เล็งเป้าหมาย หรือคุมเซ็นเซอร์ได้ง่ายขึ้น แค่หันหน้ามอง
มาถึงหัวใจหลักจริง ๆ ของ Growler กันบ้างดีกว่าค่ะ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างคะ
หลักๆ เลยคือตรวจจับแล้วก็เอ่อรบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ของฝ่ายตรงข้ามครับ มันจะมี pod ส่งสัญญาณรบกวนเรดาร์อย่างตัว เอ เอ็น แอล คิว เก้าสิบเก้า ที่ใช้กันมานาน แต่ก็กำลังจะอัปเกรดเป็นตัวใหม่คือ Next Generation Jammer หรือ เอ็น เจ เจ ซึ่งจะรบกวนได้ดีขึ้น แล้วก็มีระบบรับสัญญาณ เอ เอ็น แอล คิว สองหนึ่งแปด วี สอง ไว้คอยดักฟังหาตำแหน่งเป้าหมาย และก็มีระบบ เอ เอ็น แอล คิว สองสองเจ็ด ไว้ก่อกวนการสื่อสารโดยเฉพาะ ทุกอย่างทำงานร่วมกันหมดเลยครับใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ เป็นเรดาร์แบบ เอ เอส เอ เอส รุ่น เอ เอ็น เอ พี จี เจ็ดสิบเก้า ทันสมัยมาก ตรวจจับได้ทั้งเป้าหมายในอากาศบนพื้นดินพร้อม ๆ กันหลายเป้าหมายเลย แล้วก็ยังทำแผนที่ภูมิประเทศด้วยระบบ เอส เอ อาร์ ได้ด้วย คือใช้เรดาร์สร้างภาพพื้นผิวโลกได้ คมชัดแม้ในตอนกลางคืนหรือมีเมฆบัง
มีข้อมูลหนึ่งที่อ่านเจอแล้วทึ่งมากเลยค่ะ คือเขาบอกว่า Growler สามลำสามารถทำงานร่วมกันเพื่อหาตำแหน่งเอ่อแหล่งกำเนิดสัญญาณวิทยุ อย่างสัญญาณมือถือได้แบบเรียลไทม์เลยจริงเหรอคะ
อ๋อใช่ครับ เป็นความสามารถที่เรียกว่า trilateration คือเครื่องบินแต่ละลำจะจับเวลาที่สัญญาณเดียวกันเนี่ยเดินทางมาถึงตัวเอง แล้วก็เอาข้อมูลเวลาที่ต่างกันนิดๆหน่อยๆของทั้ง สาม ลำ มาคำนวณหาพิกัดของแหล่งกำเนิดสัญญาณ ซึ่งมันแม่นยำมากครับ มีประโยชน์มหาศาลเลยในการหาเป้าหมายที่ซ่อนตัวอยู่ แบบว่าหาตำแหน่งมือถือจากบนฟ้าได้เลยนะ
โอ้โห สุดยอดจริง ๆ ค่ะ แล้วนอกจากการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์แล้ว มันยังสู้รบเองได้ไหมคะ หรือเป็นแค่เป้าเฉย
ไม่ใช่เป้านิ่งแน่นอนครับ Growler ยังคงความสามารถในการป้องกันตัวแล้วก็โจมตีไว้ครบถ้วนเลย ติดตั้งอาวุธปล่อยอากาศสู่อากาศได้ทั้ง เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ AMRAAM สำหรับระยะกลาง แล้วก็ เอ ไอ เอ็ม ไนน์ เอ็กซ์ Sidewinder สำหรับระยะใกล้ เอาไว้ป้องกันตัว และที่สำคัญคือบรรทุกอาวุธสำหรับทำลายสถานีเรดาร์ภาคพื้นดินของศัตรูได้โดยตรง อย่าง เอ จี เอ็ม แปดสิบแปด HARM หรือรุ่นใหม่ เอ เอ จี อาร์ เอ็ม พวกนี้มันจะวิ่งตามสัญญาณเรดาร์ไปหาเป้าหมายเองเลย
สรุปก็คือบทบาทหลักของ Growler เนี่ย คือการคุมเกมในสนามรบคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทำให้ระบบต่างๆ ของศัตรูใช้การไม่ได้ เปิดทางให้ฝ่ายเราทำงานง่ายขึ้น แต่ตัวมันเองก็ยังอันตรายมากในฐานะเครื่องบินรบ
เป็นแบบนั้นเลยครับ อี เอ สิบ เอ จี Growler นี่คือตัวแทนของอากาศยานสงครามอิเล็กทรอนิกส์ยุคใหม่จริง ๆ ที่รวมเอาความสามารถในการเอ่อก่อกวนขั้นสูง เข้ากับสมรรถนะของเครื่องบินขับไล่ยุค สี่จุดห้า ได้อย่างลงตัว ความสามารถในการควบคุมสเปกตรัมแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยกลายเป็นปัจจัยชี้ขาดอย่างหนึ่งในสงครามสมัยใหม่ไปแล้วจริงๆอะครับ
การมีอยู่ของ Growler ก็คงทำให้ประเทศอื่น ๆ ต้องคิดหนักเหมือนกันนะคะ เรื่องการพึ่งพาระบบเรดาร์ระบบสื่อสารต่างๆ หรือไม่ก็ต้องทุ่มเงินมหาศาลเพื่อพัฒนาระบบป้องกันการรบกวนพวกนี้
ใช่เลยครับ ซึ่งมันก็น่าคิดต่อนะครับว่า ในเมื่อเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์มันแทรกซึมไปในทุกอย่าง ทั้งชีวิตประจำวัน ทั้งการทหาร การแข่งขันเพื่อชิงความได้เปรียบในโลกไซเบอร์ และคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า มันจะดุเดือดขึ้นแค่ไหน
และวิวัฒนาการขั้นต่อไปของสงครามรูปแบบนี้จะเป็นยังไง ใครจะเป็นฝ่ายนำ ใครจะเป็นฝ่ายตาม นี่เป็นคำถามที่น่าติดตามมาก ๆ เลยค่ะ